สวัสดีชาวธาตุน้ำค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาเรื่องราวความรักของชาวธาตุน้ำประจำครึ่งเดือนแรกของกุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ก็จะมีผลในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กุมภาพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ โดยเฉพาะชาวธาตุน้ำก็ดีหรือชาวสองชาวธาตุน้ำเองก็ดีนะคะ อยากให้รู้ว่าช่องเราจะนับตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ ในส่วนของชาวธาตุน้ำคือคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกนะเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของคำทำนายกันเลยนะคะ เราจะแบ่งเป็น 3 part อย่างชัดเจนเลยค่ะ part แรกคือ part ของคนโสด part ที่ 2 คือ part ของคนคุยไม่ชัดเจนและ part สุดท้ายคือ part ของคนมีคู่ค่ะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังฝากไว้นิดนึงนะคะว่าตัวโบเองไม่ใช่หมอไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของภาษานะอาจจะเรียบเรียงไม่ได้สละสลวยมากนักต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และในส่วนของคำทำนายค่ะ เราก็จะให้คำแนะนำที่ดีๆไปด้วยอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องเอาไปโอเคไหมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะที่เรื่องราวความรักของชาวธาตุน้ำของคนโสดเนาะ ในส่วนนี้ค่ะใครที่เข้ามาแล้วชอบสไตล์การอ่านไพ่กด subscribe กันไว้ได้นะคะ สามารถกดติดตามกันได้ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage เองก็ดีหรือใน TikTok เองก็ดีนะคะ สามารถพิมพ์คำว่าพลิกชีวิตคิดบวกไปโบก็จะเจอกันนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่เรื่องราวความรักของคนโสดค่ะ แต่ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะฝากกดถูกใจคลิปวิดีโอแล้วก็คอมเมนต์หัวใจ2ดวงเพื่อดึงดูดพลังงานด้านดีกันไปนะ คนโสดค่ะ คนโสดธาตุน้ำสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคะ พลังงานไพ่ใบแรกนะคะ เป็น The Chariot นะคะ หลายๆคนอาจจะเดินทางทางสายฝอนะคะ ชอบสถานะความสัมพันธ์ที่แบบ อยู่ไกลกันสื่อสารกันนะคะ ไม่ต้องจุกจิก ไม่ต้องจู้จี้ ไม่ต้องวุ่นวายอะไรกันเยอะแบบนี้อยู่หรือเปล่านะคะ มีความรู้สึกว่าอ่ะถ้าเจอรักที่ดีๆไม่ได้ก็ขอให้เป็นแบบ นู่นเลยสายฝอเลยนะ <laughs> เอาแบบต่างชาติต่างภาษาเลยนะอาจจะเป็นแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางผู้บางคนมีความรู้สึกว่าตนเองกำลังตกหลุมรักนะกับคนที่อยู่ทางโลกออนไลน์นะคะ ก็เป็นไปได้อาจจะเป็นคนไกลตกหลุมรักทางคนทางไกลอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เหมือนมันกำลังมีเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารอยู่นะคะ energy ผ่านหน้าไพ่มันบอกประมาณนี้นะคะ แต่สิ่งที่ตัวเราเองระมัดระวังก็คือยังไม่อยากรีบเร่งทำงานในความสัมพันธ์หรือไม่ได้อยากจะปักหมุดกับใครแบบ 100% เพราะมีความรู้สึกว่าความเป็นธาตุน้ำอาจจะรักคนง่ายชอบคนง่ายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตนเองอ่ะ มีเสน่ห์แหละนะ อาจจะแบบว่าเลือกได้นะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบหยุดอยู่ที่ไทยคนเดียวนะตอนนี้นะก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้คือพลังงานของคนโสดก่อนหน้านี้ทีนี้เดี๋ยวขอดูในช่วงครึ่งเดือนแรกของกุมภาพันธ์หน่อยนะคะ ในส่วนของคนโสดชาวธาตุน้ำค่ะ พลังงานไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่5ไม้เท้านะคะ แล้วก็ตามด้วยเด็กถ้วย เอ๊ะ คุณแอบรักแอบชอบใครอยู่หรือเปล่าเนี่ย นะ อาจจะเป็นพลังงานของคนที่แอบรักแอบชอบใครคนใดคนหนึ่งแอบส่องแอบมองใครคนใดคนหนึ่งอยู่แต่ ลึกๆแล้วอ่ะตัวของคุณเองก็ไม่กล้าบอกไงไม่กล้าบอกเขาไปตรงๆ ไม่กล้าพูดกล้าคุยกับเขาไปตรงๆ ได้ก็ได้แต่แบบเก็บนะเก็บความรู้สึกไว้นะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกผิดหวังลึกๆนะคะ เพราะมันมี5ไม้เท้าแล้วก็5ถ้วย ในที่เนี้ยโบรู้สึกได้ว่าตัวเราอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีใครหรือเปล่าหรือ2เลย เราอาจจะกลัวความรักหรือ3เลย เราอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อย take action เข้าหาใครก่อนแล้วรอให้เขาเข้าหาเราแบบนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ มันก็เลยยังไม่ได้มีการแบบ พูดคุยกันเป็นเรื่องเป็นราว อาจจะเป็นการแอบรักแอบชอบแอบส่องแอบดูกันแบบทั่วๆไปนะบนโลกออนไลน์หรือบนโซเชียลมีเดียหรือในสถานที่ทำงานก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้ไหนขอดู energy คนที่คุณไปแอบชอบ หรือคนที่คุณแบบเล็งๆไว้หรือคนที่จะมีโอกาสเข้ามาหาคุณหน่อยนะคะว่าเป็นไปในทิศทางไหนนะ ไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่เด็กไม้เท้านะคะแล้วก็ตามด้วย The Hermit นะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าได้อายุน้อยกว่าได้บวกลบจากคุณประมาณ5ปีนะคะเขาอาจจะเกิดในช่วงเดือน เมษราศีเมษลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูนะราศีกันมิถุนตุลกุมอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้คนคนนี้มีพลังงานของความเป็นเหมือนเป็นคนสองบุคลิกนะมีความโตด้วยแล้วก็มีความเด็กด้วยในคนคนเดียวกันนะคะเป็นคนดูจริงจังนะเขากำลังมองหาคู่เขาอยู่ค่ะนะเขากำลังมองหาคู่เขาอยู่แล้วเขามีความรู้สึกว่าพลังงานฝั่งคุณน่ะดูเป็นคนที่ดูอบอุ่นและดูเป็นคนที่น่าเข้าหาดูเป็นคนที่อยากน่ารู้จักไม่ใช่แค่ว่าคุณส่องเขาหรอกเขาก็รู้ว่าคุณส่องเขาเขาก็รู้ว่าคุณสนใจเขาเพราะไพ่มันบอกอยู่ว่าพลังงานเขาเป็น The Hermit แต่ของคุณเป็นเด็กถ้วยเห็นไหมมันมีการแอบส่องแอบมองมันมีการแบบอยากรู้อยากเห็นมันรู้อ่ะมันรู้อาจจะรู้มาจากเพื่อนร่วมงานหรือรู้จากคนใกล้ตัวก็ได้ว่าคุณแอบชอบเขาอยู่นะคะหรือเขาแอบชอบคุณอยู่อะไรแบบนี้ก็ได้นะมันมีการแอบส่องแอบมองกันทั้งคู่รู้แหละมี sense คิดว่าน่าจะมี sense ว่า เธอคลิกกับฉันฉันก็คลิกกับเธอเหมือนกันนะคะแต่ต่างคนต่างมีอีโก้นะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่พูดจาอะไรที่แบบขวางหูขวางโลกอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นคนในที่ทำงานได้เป็นคนที่อยู่บนโลกโซเชียลมีเดียได้นะคะเป็นคนที่มีการได้ติดต่อสื่อสารกันแล้วนะคะแต่อาจจะแบบว่าคุยบ้างไม่คุยบ้างนะอาจจะไม่ได้ลง detail เกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่ายังไม่ได้เปิดเผยกันและกันนะคะมันเป็นอารมณ์ประมาณนี้ทีนี้ไหนขอดูไพ่แนะนำสำหรับคนโสดหน่อยค่ะในช่วงครึ่งเดือนแรกของกุมภาพันธ์ค่ะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนโสดคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนโสดคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรพลังงานไพ่ใบแรกพลังงานไพ่ใบที่2นะคะ ไพ่บอกให้โสดไปก่อนนะไพ่บอกให้โสดไปก่อนนะแอบส่องได้แอบมองเขาได้นะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งลง detail เกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่าเพิ่งไปให้เขารู้ตัวว่าเราแบบโอ้ crazy เขามากนะคะพอดูเหมือนกับว่าไพ่มันแอบอยู่ แอบจะแบบเหมือนตั้งการ์ดใส่กันอะเหมือนเขาจะมีอีโก้ใส่เราอะแล้วระวังการเสียฟอร์มจากเขานะ <laughs> <laughs> เราอาจจะเป็นคนที่กลัวการเสียฟอร์มหรือเปล่านะกลัวการถูกปฏิเสธนะคะนะถ้าเกิดว่าเรารีบแบบพูดรีบบอกความรู้สึกไปหรือรีบเรียนรู้อะไรจากตัวเขาไปนะเรียนรู้ห่างๆนะคะยังไม่ต้องรีบถึงเนื้อถึงตัวเขาหรือว่าไม่ต้องแบบ เดินแรงใช้คำว่าเดินแรงนะภาษาวัยรุ่นนะ <laughs> ไม่ต้องเดินแรงนะค่อยๆสังเกตการไปนะแอบส่องแอบดูกันไปในช่วงนี้ก่อนเพราะว่าดูเหมือนกับว่าเขาก็อยากจะเรียนรู้คุณแหละแต่อยากเรียนรู้คุณห่างๆเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้คุณแบบเรียนรู้เขาแบบใกล้ๆโอเคไหมนะอันนี้คือสิ่งที่หน้าไพ่อยากจะบอกนะคะคนโสดชาวธาตุน้ำนะจ๊ะนะในส่วนนี้ใครที่มีความรู้สึกเอะกับหน้าไพ่นะคะในส่วนของความเป็นธาตุน้ำนะอยากจะดูกันเป็นการส่วนตัวนะคะก็อยากจะลง detail แบบละเอียดก็ add ไลน์ ID ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอมากันได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่สถานะความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ สถานะความรักความสัมพันธ์ค่ะของคนคุยไม่ชัดเจนนะคะในส่วนของชาวธาตุน้ำนะมีนกรกฎพิจิกขอดูพลังงานดู energy ของคุณหน่อยนะคะพลังงานไพ่ใบแรกนะคะเป็น The Hierophant นะคะโอ้เห็นไพ่แล้วแบบร้องอุ๊ปส์เลยนะ หลายๆคนในที่นี้นะโบเชื่อว่าตัวของคุณเองอาจจะเป็นคนที่มี คนของตัวเองอยู่แล้วนะชาวธาตุน้ำหรือกรณีที่2คุณอาจจะดิวอยู่กับคนที่เขาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแต่งงานแล้วเคยมีชีวิตคู่มาแล้วหรืออาจจะยังแบบคาราคาซังกับคนเก่าๆอยู่แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะคุณมีความรู้สึกว่าตัวของคุณเองรอเขาได้อะทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะอันนี้คือพลังงานก่อนหน้านี้นะคุณรอใครบางคนอยู่คุณรอให้เขาไปเลิกกับคนของเขาคุณรอให้เขาไปเลิกกับ อีกทางนึงคุณรอให้เขาไปตัดจบกับความสัมพันธ์ที่เขาเคยจริงจังคุณรอให้เขาทำนู่นทำนี่ให้คุณและตัวของคุณเองอะโบรู้สึกว่าตัวของคุณใจเย็นและใจดีและรู้สึกว่าอยากจะปรับตัวเข้าหาคนคนนี้มากๆนะคะมันมีการให้โอกาสกันเกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าใครนอกใจใครหรือไม่รู้ว่าใครนะคะมีความลับอะไรบางสิ่งบางอย่างกับใครนะแต่มันมีฝั่งคุณเนี่ยแหละโบรู้สึกได้ว่าฝั่งคุณอาจจะยอมให้อภัยและจะยอมไปต่อในความสัมพันธ์นี้แล้วก็จะยอมในลักษณะของการรอเป็นคนรอ นะคะเพื่อที่จะ นั่นแหละให้เขาได้สัมผัสถึงความใจดีความใจเย็นของคุณนะอันนี้คือสิ่งที่คุณรู้ คุณเป็นอยู่นะคะก่อนหน้านี้นะทีนี้เรามาดูในช่วงวันที่1ถึง15กุมภาพันธ์หน่อยนะคะว่าชาวธาตุน้ำนะราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองชาวธาตุน้ำเองก็ดีหรือเป็นชาวธาตุน้ำเองก็ดีนะคะอยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะเพราะในส่วนของคำทำนายในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมไม่ได้เจาะจงลงใครคนใดคนหนึ่งนะคะใครที่อยากจะลง detail นะคะแบบลึกๆหรืออยากรู้แบบลึกๆว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันไหมเป็นคู่กันแบบไหนความสัมพันธ์จะไปต่ออย่างไรหรืออยากรู้ความลับฝั่งเขาฝั่งคู่กรณีของคุณโบแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวจะดีกว่าให้มันเป็นดวงของคุณเองเลยจะดีกว่านะคะโดยการ add ไลน์ ID ที่อยู่โปรไฟล์หรือใต้คลิปวิดีโอมานะคะอ่ะในส่วนนี้ค่ะเรามาดูในส่วนของวันที่1ถึง15กุมภาพันธ์กันหน่อยนะคะว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไร นะคะแน่นอนค่ะคุณกับเขาจะรักกัน เหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันจะมีการให้โอกาสกันมีการขอโอกาสกันและกันเกิดขึ้นมันจะมีการกลับมาคุยมีการกลับมาไกล่เกลี่ยมีการกลับเข้ามาทำงานในความสัมพันธ์นะคะแบบเข้าอกเข้าใจกันถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมือที่3หรือก่อนหน้านี้ไปจับได้ว่ามีแอบไปคุยกับอีกคนนึงนะหรือมีความสัมพันธ์แบบจริงจังหรืออะไรใดๆคุณจะยอมอยู่ในความสัมพันธ์นั้นๆเพียงเพราะว่าคุณได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนคุณได้อะไรบางสิ่งบางอย่างจากเขาเช่นความ การแบบเอาอกเอาใจนะคะได้ผลประโยชน์จากเขาหรือได้คำพูดที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันฮีลใจอ่ะมันทำให้เขาคุณอะรู้สึกใจฟูแล้วมันแบบเป็นคำพูดที่เกลี้ยกล่อมและทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอยากอยู่ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เพราะมีความหวังอ่ะพลังงานคุณอ่ะดูเป็นแบบโอ้โหเหมือนวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อ่ะมันเป็น feeling ประมาณนี้เลยนะธาตุน้ำนะทีนี้เรามาดูคู่กรณีของคุณกันหน่อยนะคะคู่กรณีของชาวธาตุน้ำคือใครแล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงคะ คู่กรณีของคุณคือใครนะคะเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงคะธาตุน้ำเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนตุลกุมได้พวกชาวธาตุลมอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะโบเห็นมีความเป็นธนูด้วยนะหนักๆไปที่ราศีกันได้หนักๆไปที่ราศีธนูได้หนักๆไปที่ราศีกุมราศีพฤษภได้นะคะสิ่งที่มีมิถุนด้วยมีสิงห์ด้วยอ่ะทีนี้ ตัวเลขในชีวิตของเขาอาจจะติดเลข1เยอะๆเลข8เยอะๆเช่นคนที่เกิดวันที่1วันที่8นะคะ10 11 12 13 14 15 16 17 18นะ19 21 28 31เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนนะคะติดเลข1และเลข8เยอะๆซึ่งมันเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะคะการเงินการงานนะคะการที่เขาอาจจะเอาตัวเองไป fighting เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์นะคะค่อนข้างหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของการงานอาจจะไม่ได้หมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นถ้าณวันนี้คุณกำลังดิวกับคู่กรณีที่โบบอกอยู่เมื่อสักครู่นี้อันดับแรกถ้าเกิดว่าคุณดิวกับพวกธาตุลมธาตุลมณตอนนี้สิ่งที่ชาวธาตุน้ำต้องเข้าใจเลยนะคะกับความเป็นธาตุลมเนี่ยโบรู้สึกได้ว่าความเป็นธาตุลมเขาอาจจะไม่ได้ take care คุณ ไม่ได้ใส่ใจคุณแบบเสมอต้นเสมอปลาย แต่ถ้าทางกลับกันคุณน่ะไปดิวกับพวกธาตุดินนะคะเช่นพฤษภกันมังกรนะคะหรือธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้รับ take action บางอย่างจากฝั่งเขาในลักษณะของการมี offer ให้เช่นมีของขวัญของกำนัลให้มีคำพูดที่ดีๆให้มีการ action เชิงที่แบบว่าให้คุณได้เห็นว่าเขาพยายามทำงานในความสัมพันธ์กับคุณแต่ลึกๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ว่าเขาจะอยู่ในลัคนาราศีอะไรสิ่งที่หน้าไพ่บอกก็คือความสัมพันธ์ในครั้งนี้ล้วนแล้วแต่เป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยยังไม่ได้ในช่วงนี้นะ จริงอยู่ว่าคุณคือความโชคดีของเขาคุณคือความสุขของเขาคุณคืออะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า หันมาเมื่อไหร่ก็เจอมันคือความอบอุ่น ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณอยู่เพราะฉะนั้นถ้าณวันนี้คุณเต็มที่กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วอะมันไม่มีอะไรจะต้องเสียค่ะนะความเป็นมีนกรกฎพิจิกมันไม่มีอะไรจะต้องเสียดีก็ดีให้มันเต็มที่เลยนะถ้าเกิดว่าเขาเห็นความดีของคุณหรือเขาเห็น สิ่งที่คุณทำอะโบเชื่อว่าอนาคตนะความสัมพันธ์มันอาจจะดีขึ้นก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าอย่างในกรณีที่ถ้าสมมุติว่าเขามีคนของตัวเองแล้วมันก็พูดยากอะเนาะแต่ถ้าถามว่าการรอครั้งนี้มันคุ้มไหมอันนี้โบไม่ confirm แล้วกันโอเคไหมเพราะว่ามันเป็นดวงรวมไงมัน confirm ไม่ได้อยู่แล้วนะ มันอาจจะแบบว่าให้คำแนะนำเบื้องต้นได้เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ใครที่ฟังในส่วนนี้แล้วมีความรู้สึกเอ๊ะใดๆนะคะและอยากดูเป็นการส่วนตัวโบแนะนำให้คุณ add ไลน์ ID ที่อยู่โปรไฟล์หรือใต้คลิปวิดีโอมานะคะนะเอาวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวจะดีกว่านะคะจะได้รู้ดวงเราดวงเขานะรู้อนาคตแล้วก็รู้ในสิ่งที่ ไพ่อยากจะแนะนำแล้วสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะจะได้วางแผนในการ ทำงานในความสัมพันธ์กับคนให้ถูกที่ถูกเวลาโอเคไหมอ่ะทีนี้ไหนเรามาดูไพ่แนะนำกันหน่อยนะคะไพ่แนะนำค่ะอยากบอกอะไรไพ่แนะนำพลังงานไพ่ใบแรกเป็นคิงดาบนะคะความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันมีคนคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเฝ้ารอจริงๆแหละมีการเฝ้ารอทำงานในความสัมพันธ์นะมีการต่อสู้ที่จะทำงานในความสัมพันธ์มีความอดทนนะแต่ในตรงกันข้ามคืออีกคนแบบมีอีโก้แบบหนักมากอะนะไม่พูดไม่บอกไม่ค่อยอยาก take action นะอาจจะ take action แต่แบบไม่สม่ำเสมอนะคะทำให้อีกคนนึงรอนะคะมีการแอบส่องแอบมองอย่างที่บอกนะการทำงานในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันไม่ได้มีแค่คุณกับเขาแค่2คนมันมีมากกว่า2คนอาจจะฝั่งคุณก็ได้ฝั่งเขาก็ได้นะคะมันอาจจะเป็นความรักแบบมันไม่ใช่รักมันไม่ใช่ความรัก2คนแหละและไม่ใช่ความรัก3เศร้าอ่ะอาจจะเป็นรัก3 4 5 6 7 8อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไพ่แนะนำในเชิงที่แบบว่าถ้าคุณเลือกที่จะทำงานในความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณต้องโฟกัสที่ตัวเองให้เยอะที่สุดนะคะ นะเอาตัวเองเป็นหลักนะเอาตัวเองเป็นหลักนะอย่ารักโดยที่แบบ รักจนไม่ได้รักตัวเองแค่นั้นเองเพราะว่าไพ่มันก็ขึ้นมาดีในระดับหนึ่งแหละนะแต่ว่าสิ่งที่มันบ่งบอกณตอนนี้ฝั่งเขาอ่ะเขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมนะคะที่จะ commit กับคุณแบบ 100% เท่านั้นเองนะก็ประมาณนี้นะคะนะในส่วนนี้นะแล้วไม่เอาไปอินไม่เอาไปนอยไม่เอาไปดราม่ากันนะคะเพราะมันเป็นคำทำนายแบบภาพรวมนะคะใครอยากจะเข้ามาดูเป็นการส่วนตัวนะคะค่าดูเริ่มต้นที่199นะคะแบบ1คำถามแบบไม่จำกัดคำถามตามตารางคิวจะอยู่ที่399นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครรอคิวไม่ได้นะคะรอคิวตามตารางคิวไม่ได้แนะนำให้ลงเป็นเคสด่วนแบบโทรคุยหรือ video call จะได้ดูนะคะจะได้ดูแบบโทรคุยกันไม่จำกัดคำถามเนี่ยจะภายใน 2-3 ชั่วโมงนะคะหรือภายในวันแล้วแต่เราจะนัดกันโอเคนะ ให้เวลาหน่อยเพราะต้องทำงาน ไหนขอดูหน่อยนะคะว่าเราไปสู่ part ของคนมีคู่กันบ้างนะคะ part ของคนมีคู่เรามาดูกันนะคะว่าคนมีคู่ชาวธาตุน้ำเป็นไปในทิศทางไหนธาตุน้ำค่ะสถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรคนมีคู่นะคะ พลังงานไพ่ใบแรกไพ่ใบที่2นะคะและไพ่ใบที่3หลายๆคนอุ๊บโอ้ขออภัยค่ะ ไพ่ปลิว หลายๆคนในที่นี้นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคลิปโบก็จะเรียวๆนิดนึงนะเพราะมันไม่มีการตัดต่อไม่มีการแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้นนะทุกคนก็จะเห็นว่าคลิปโบก็จะเรียวนิดนึงนะอ่ะในส่วนนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ คุณอาจจะกำลังวางแผนที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างทำธุรกรรมทางการเงิน หรือวางแผนที่จะช่วยเหลือแฟนเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน หรือวางแผนที่จะช่วยเหลือนะคะ คนรอบตัวนะคะ อาจจะครอบครัวแฟนอาจจะตัวคุณญาติพี่น้องหรืออะไรใดๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเพื่อต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็เป็นไปได้นะคะ มันมีเกี่ยวกับเรื่องของการกลับมาทำงานในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณห่างกันไปไม่ค่อยไม่ได้พูดไม่ได้คุยอะไรกันไปอย่างเงี้ย มันมีในลักษณะที่ว่ากลับมาเพื่อผลประโยชน์ กลับมาเพื่อสานต่อกลับมาเพื่อช่วยกันทำมาหากินกลับมาเพื่อไกล่เกลี่ยกลับมาเพื่อทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างให้มันสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น บางผู้บางคนยังไม่ได้จดทะเบียนกันมีแนวโน้มที่จะได้จดทะเบียนในช่วงนี้ด้วยนะคะ หรืออาจจะในลักษณะของการวางแผนที่จะจดทะเบียนกันก็ได้ อันนี้คือพลังงานก่อนหน้านี้ที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูในช่วงครึ่งเดือนแรกกันดีกว่านะคะย้ำนะคะว่าดวงในครั้งนี้นะ ทุกคนมันเป็นดวงรวมค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองชาวธาตุน้ำเองก็ดี หรือเป็นชาวธาตุน้ำเองก็ดี อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคลิปกันไว้ด้วยนะคะนะอันดับแรกเลยนะคะ ในช่วงวันที่1ถึง15 กุมภาพันธ์คุณอาจจะรู้สึกว่า เขาทำดีกับคุณเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่า เขากลับมาทำงานในความสัมพันธ์ หรือเขาอาจจะดูผิดปกติสำหรับคุณนะหมายถึงคู่กรณีของคุณนะแฟนของคุณคนรักของคุณนะคะ อาจจะผิดปกติทำดีกับคุณผิดปกตินะหรือยุ่งงานผิดปกติ หรืออะไรผิดปกติ คุณอาจจะรู้สึกและสัมผัสถึงความผิดปกติในฝั่งคู่กรณีหรือฝั่งตรงข้ามของคุณทำให้คุณรู้สึกคิดเยอะคิดมาก นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไว้ใจเขาโบไม่รู้ว่าเพราะอะไรคุณไม่ไว้ใจเขาหนึ่งเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่มีเวลาให้คุณหรือเปล่าสองเลย อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและผลประโยชน์นะคะ ทางครอบครัวฝั่งเขานะคะ เพื่อนฝูงฝั่งเขาหรืออะไรฝั่งเขาเข้ามาแล้วทำให้คุณคิดเยอะแบบนี้หรือเปล่า นะคะ รวมทั้งนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งที่ 3 บุคคลที่ 3 หรือกรณีที่ 3 เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนนี้นะไม่เอาไปอินไม่เอาไปนอยไม่เอาไปดราม่าแต่เรามาเปิดพลังงานฝั่งคู่กรณีของคุณเพิ่มเติมนิดนึงนะ คู่กรณีของคุณค่ะ แฟนของคุณคนรักของคุณนะคะ เขาคือใคร คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ มีนกรกฎพิจิก มิถุนตุลกุม มีทุกราศีเลย แต่ว่าหนักๆไปที่ถ้าเป็นธาตุไฟโบรู้สึกถึงความเป็นราศีเมษมากกว่า นะราศีเมษราศีธนูอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า แต่ว่าอันนี้ต้องบอกเลยนะ ตัวเลขในชีวิตของเขาอาจจะติดเลข1และเลข5เลข8เยอะๆ เช่นคนที่เกิดวันที่1วันที่5วันที่8 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะ21 25 28นะคะ31นะเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนติดเลข1เลข5เลข8เยอะๆนะคะ ถ้าถามว่าสิ่งที่คุณคิดอะว่าเขามีอะไรใด ๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกแปลกๆ เขายุ่งงานจริงๆ เขาวุ่นวายเรื่องงานจริงๆ และเขาเครียดเกี่ยวกับปัญหาเรื่องงานจริงๆ และมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินจริงๆ เพราะฉะนั้นหลายๆคนในที่นี้ตัวเขาเองกำลังรอคอยว่าคุณจะช่วยเหลือเขาไหม หรือเขาอะถ้าเป็นฝั่งคุณนะเขาจะช่วยเหลือคุณดีไหม เพราะเขาเองก็ลำบากอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นฝั่งคุณที่ขอความช่วยเหลือเขาเกี่ยวกับเรื่องเงิน หรือขอความช่วยเหลือเขาเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกรรม หรือขอการช่วยเหลืออะไรใด ๆ ก็ตามนะคะ อยากให้รู้ว่าเขาก็อยากช่วย อยากให้ อยาก offer คุณ แต่ว่าเขาเองก็เหมือนจะลำบากใจ แล้วก็ลำบากตัวเองด้วยเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความเป็นตัวเขาอะเขาอาจจะเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาโผงผาง อาจจะแบบว่าทำให้คุณมีความรู้สึกอึดอัดที่จะขอความช่วยเหลือเขา หรืออึดอัดที่จะช่วยเหลือเขา มีความไม่ไว้ใจอยู่ในนั้นนะคะ อยากให้รู้เลยว่าคนคนนี้ ก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคเหมือนกัน เพราะว่าเขาหันมาเขาก็คงไม่เจอใครอ่ะเขาก็มีแต่คุณนะถ้าเกิดว่าเป็นแฟนกันเป็นอะไรกันอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือมันมีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามา แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของความรู้สึกนะคะ เขายังอยากทำงานในความสัมพันธ์อยู่ เขายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์อยู่ ถ้าเกิดว่ามันมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ 3 กรณีที่ 3 สิ่งที่ 3 เข้ามานะคะ เขาอยากจะขอโทษคุณนะ แต่เหมือนกับว่าคนคนนี้เขาก็มีความมีอีโก้ในตัวเหมือนกันเบาๆ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณคิดว่าคุณจะให้โอกาสคนคนนี้นะคะ ได้พิสูจน์ตัวเองไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ถามว่ามันปลอดภัยที่จะให้เขาพิสูจน์ตัวเองไหม จากไพ่อะนะคะ โบว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นธาตุลม พวกธาตุลมนะธาตุลมหรือธาตุน้ำแบบคุณเนี่ย ถามว่าไว้ใจได้ไหม โบว่า ดูดูไปก่อนช่วงนี้นะคะ ดูดูไปก่อนเผื่อเขายังช่วยเหลือตัวเองได้ เผื่อเขายังแบบ ยังไม่ได้พร้อมอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่าอีกกรณีหนึ่งถ้าสมมติว่าเขาเป็นคนที่เกิดในธาตุไฟกับธาตุดินนะโบรู้สึกว่าเขาอยากจะทำงานในความสัมพันธ์กับคุณและเขาไว้ใจได้นะ เพราะว่ามันมีความมั่นคงอยู่ในนั้นจริงๆอ่ะทีนี้เรามาดูไพ่แนะนำกันดีกว่านะในส่วนนี้ค่ะใครที่ฟังในส่วนนี้แล้วสำหรับคนมีคู่นะคะนะมีความรู้สึกเอกับหน้าไพ่คุณอยากเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวนะคะโบแนะนำให้แอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็เอาวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณเข้ามาเช็คดวงร่วมกันได้นะคะ ว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันนั้นเป็นคู่กันแบบไหน ความสัมพันธ์จะไปต่ออย่างไรนะคะ แล้วมันมีอะไรที่เป็นความลับในความสัมพันธ์ไหม คุณและเขานะคะ อยากได้รับคำแนะนำที่ดีๆผ่านหน้าไพ่หรืออยากได้รับคำแนะนำอะไรใด ๆ ก็ตามนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ผ่านหน้าไพ่โบแนะนำให้มาดูกันเป็นการส่วนตัวนะคะ เพราะมันสามารถลง detail ได้ค่อนข้างลึกกว่าการดูแบบภาพรวมค่ะนะอ่ะไหนขอดูหน่อยนะคะว่าไพ่อยากแนะนำอะไร ไพ่ยังขึ้นคิงดาบเลยนะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันมีคนที่ ระแวงกันและกัน แล้วก็ใช้คำพูดทิ่มแทงกันจริงๆแหละ แล้วก็มีอีโก้ใส่กัน แล้วก็ทั้งๆที่ยังรักกันอยู่นะ บางผู้บางคนอยู่บ้านหลังเดียวกันด้วยนะ แต่ว่า แข็งๆใส่กันอะตึงๆใส่กันอะนะ บางผู้บางคนถ้าเกิดว่าคุณดีลกับคนที่อายุเยอะกว่านะคะ คนคนนี้เขาอาจจะยุ่งจริงๆแหละจนไม่มีเวลาที่จะพูดที่จะคุยกับคุณที่ไม่มีเวลาที่จะแบบว่ามาสื่อสารกับคุณเวลา มาพูดมาคุยกับคุณก็ออกแนวแบบเฮ้ยอารมณ์เสียมาจากข้างนอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราก็ทำให้คุณรู้สึกน้อยใจอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ แฟนคุณอายุน้อยกว่าหรือมี energy เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่มันบอกถึงความเป็นตัวเขานั่นแหละ มันมีกลิ่นอายของความเป็นสิ่งที่3คนที่3หรือกรณีที่3เกิดขึ้น ซึ่งทำให้เขารู้สึกลังเลเหมือนกันที่จะ จอยกับคุณน่ะโบไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นในลักษณะไหน แต่ไพ่มันขึ้นในเชิงที่แบบว่ามันมีแหละ มันมีคนนึงรู้สึกผิดหวังกับอีกคนนึงเพราะกรณีที่3สิ่งที่3หรือคนที่3อาจจะเป็นสภาพแวดล้อมนะครอบครัวเขาครอบครัวเราไม่ถูกกันอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้นนะถ้าสมมุติว่าคำพูดมันทิ่มแทงกันใดๆก็ตามนะ สิ่งที่อยากจะบอกนะคะก็คือถ้ามันเลี่ยงที่จะสื่อสารกันก็เลี่ยงกันไปเลยนะเลี่ยงที่จะพูดเลี่ยงที่จะคุยกันไปเลยถ้าเกิดว่ามันยังมีอารมณ์อยู่รอให้ใจเย็นๆก่อนแล้วค่อย กลับมาสื่อสารกันนะคะเพราะดูเหมือนกับว่าต่างคนต่างดูมีความมีอารมณ์ร้อนเหมือนกันเนาะคนนึงคิดเยอะคนนึงอารมณ์ร้อนอย่างเงี้ยนะก็ประมาณนี้ค่ะยังไงก็ลองดูนะคะในส่วนของความเป็นธาตุน้ำก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังคลิปนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ